มาดูย้อนหลังวิธี การทำ เข็มขัดข้างนะครับ การทำไอ้ตัวนี้มันเนี่ย ไอ้ตัวที่เป็นเข็มขัดเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวยึดอยู่เนี่ย หลังจากเมื่อวานนี้เราเย็บ ติดไปแล้วเนาะ เนี่ย เรามาดูขั้นตอนการทำไอ้ตัวนี้กัน นี่แหละไอ้สองชิ้นเนี่ย ชิ้นแรกก็คือชิ้นที่ติดกับสปริงเข็มขัดข้างนะครับ ก็คือตัวนี้ หลังจากที่เรา เย็บกลับมาแล้วนะครับ เย็บกลับมาแล้ว ฝั่งนี้เราก็ตัดทิ้งไปได้เลย เวลาเรารีดเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วเราจะพับชิ้นนี้เข้ามา มันก็จะมาอยู่ในในจุดนี้ แต่อีกชิ้นหนึ่งก็คือชิ้นนี้ ชิ้นยาวนี้นะครับ ชิ้นยาวนี้ เราจะต้องเย็บ เย็บรอบ โดยไม่มี โดยเราไม่ต้องเว้นช่องไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีกลับ กลับชิ้นนี้ออกมา อ่า เรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย เรากลับชิ้นนี้ก่อนก็ได้ เราต้องเจียน เจียนผ้าออกให้ใกล้ใกล้กับ ใกล้กับด้ายที่เราเย็บไว้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่รั้ง ถ้าเกิดเราเหลือผ้าไว้เยอะ มันจะรั้ง นี่นะครับ เราเจียนสักประมาณ เกือบเกือบหนึ่งสี่อะครับ หนึ่งแปดกว่าๆ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย เราจะมีเส้นตะเข็บที่เราเย็บไปแล้วนะครับ เส้นตะเข็บที่เราเย็บรอบไปแล้ว จากนั้นเราก็จะรีด นะครับ โดยวิธีการติดแป้งเปียก นะครับ ติดแป้งเปียกรอบเลย เราก็รีดจากฝั่งไหนก่อนก็ได้ รีดฝั่งที่เป็น มุมแหลมนี้ก่อนก็ได้ครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะรีดอีกฝั่งหนึ่ง ชิ้นนี้ชิ้นนี้จะง่ายกว่า ง่ายกว่าชิ้นยาวนะครับ เพราะว่าชิ้นชิ้นนี้เราจะมีช่องว่างให้เขาเวลาเรากลับ กลับผ้าผ้าออกมามันจะมีช่องว่างให้เรากลับ นี่นะครับ ช่องว่างที่ว่านี้ก็คือ จุดนี้นะครับ จุดปลายเนี่ย ถ้าเป็น ถ้าเป็นชิ้นนี้เราจะไม่มีช่องว่าง เดี๋ยวจะมาบอกวิธีว่าเราจะให้เขากลับออกมาด้านไหนนะครับ แต่ว่ามาดูชิ้นนี้ก่อน ชิ้นนี้เราก็จะมีตรงนี้ที่เป็นช่องว่างอยู่ เห็นไหมครับ ที่เราไม่ได้เย็บติด อ่า จากนั้นเราก็จะกลับจากจุดนี้ไป โดยใช้อุปกรณ์ช่วยปากคีบ นี่นะครับปากคีบเราคีบกดตรงตรงแหลมๆนี้นะครับจากนั้นเราก็จะ กลับเขาออกมาเหมือนเหมือนไส้ไก่นะครับเหมือนกับหูกางเกงเหมือนไส้ไก่อะไรประมาณนี้ นี่นะครับ พอกลับออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ จากนั้นเราก็จะรีดให้เป็นทรง รีดให้เป็นทรงตามที่ เราเย็บกลับไว้นะครับ ทรงของเขาก็คือจะเป็นทรงเหมือนหยดน้ำนะครับ อันนี้จะพิเศษหน่อย มันจะมีรูปแบบหลายรูปแบบครับไอ้เข็มขัดข้างเนี่ย อันนี้นี่คือเสร็จแล้วฝั่งหนึ่งนะครับจากนั้นฝั่งนี้เราจะมาใช้เป็นตัวที่อยู่กับ ตัวที่ล็อกกับตัวเข็มขัดนี้นะครับ เวลาเราทำเสร็จแล้วตัวนี้จะอยู่ที่ตัวล็อกเข็มขัดเป็นตัวตัวเล็กนะครับ อ่า เพื่อความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวจะกลับชิ้นนี้ด้วยเลย ดูชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เราเย็บรอบเลยนะครับเราเย็บรอบเลยตามตามรูปแบบที่เราทำไว้ก็คือเราใช้วิลเนต วิลเน่ในการ ทำเป็นบล็อกเขาติดผ้าไว้จากนั้นเราก็เย็บรอบ นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือเราต้องเจียนผ้าออกนะครับอย่างที่บอกเจียนออกสัก ให้เหลือประมาณ หนึ่งแปดกว่าๆไม่ถึงหนึ่งสี่นะครับ ถ้าเราเหลือผ้าไว้เยอะมันจะรั้งนะครับ เนี่ยเราเราก็จะเจียนออกตาม ตามเส้นที่เราเย็บนะครับตามเส้นที่เราเย็บ ประมาณนี้ นะครับ จากนั้นเราก็จะติดแป้งเปียกรอบนะครับ แล้วเราก็จะรีด รีดเหมือนกันกับชิ้นเมื่อกี้นะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้พิเศษหน่อยคือมันไม่มีช่องว่าง ไม่มีช่องว่างให้เราเว้นระยะไว้เดี๋ยวมาดูวิธีว่า เราจะ มีวิธีเอาเขากลับออกมาได้ยังไง รีดก่อนนะครับรีด รีดเหมือนเดิมกับชิ้นเมื่อกี้นะครับ รีดตาม วิลเน่ที่เราติดไว้นะครับ นั้นเราก็จะรีดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่าถ้า พอเรารีดเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออันนี้ก่อนแป๊บนึงอืม ทีนี้ มาดูวิธีที่เราจะเอา กลับเข้าออกมาวิธีไหนนะครับ ก่อนอื่นมาดูไอ้ตรงนี้ก่อน ไอ้ตัวที่เราทำสำเร็จแล้วนี่นะครับ สังเกตว่าไอ้จุดนี้เราจะเย็บติดกับตัวกางเกงเห็นไหมครับเราจะมีช่วงหนึ่งที่เราเย็บติดติดกับตัวกางเกงก็คือช่วงนี้ที่เราล็อกไว้นะครับ วิธีที่เราจะลักไก่เพื่อจะให้เขากลับออกมาได้เราก็จะเจาะช่วงนี้คือเจาะด้านหลังเนี่ย เจาะด้านหลังในช่วงที่เราเย็บติดกับตัวกางเกงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้จากนั้นเราจะเจาะไอ้ช่วงนี้ ประมาณนี้ เจาะสักประมาณหนึ่งนิ้วครับ นี่นะครับประมาณนี้เราจะเราจะใช้กรรไกรผ่าไอ้จุดนี้ผ่าเฉพาะชิ้นนี้นะครับไอ้ไอ้ชิ้นที่มีวีระเนี่ยนี่ไม่ต้องไปผ่าเขาผ่าชิ้นนี้เพราะว่าชิ้นนี้จะอยู่ข้างล่าง จะอยู่ข้างล่างตรงนี้เพราะว่าเราจะเย็บกดกับตัวกางเกงเลยนะครับ โอเคมาดูกัน เราใช้กรรไกรนี่แหละครับ กรรไกรนี่แหละแตกเลยระวังอย่าให้โดนชิ้นที่มีวีระเน่นะครับเพราะว่าชิ้นนั้นเราต้องโชว์ ก็ระยะก็ประมาณหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วตามที่เรากะว่าเราเราเราผ่าแล้วเรา เรากลับออกมาได้นะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ ปากคีบนี้นะครับปากคีบนี้ กลับเข้าออกมานะครับโดยเราจะมาโผล่ช่องที่เราแตกเมื่อกี้นี้นะครับช่องที่เราผ่าเมื่อกี้นะครับ ออกมาแล้ว นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ จากนั้นก็ฝั่งฝั่งนี้ก็ต้องกลับออกมาเหมือนกัน นี่นะครับ ปึ๊บออกมาแล้วอย่างนี้นะครับ เห็นไหมจากนั้นเราก็จะรีดรีดทรงเขาก่อน รีดทรงเขาก่อน ก่อนที่เราจะไป เย็บ ริมนะครับ อ่าเห็นไหมเห็นไหมครับง่ายไหม ไอ้ตรงนี้เราก็จะไปเย็บ เย็บกดกับตัวกางเกงก็จะอยู่ประมาณนี้ซึ่งเราจะปิดแผลตรงนี้ไปได้เลย นะครับไอ้ตัวนี้เราก็จะ เอาชิ้นนี้มาใส่ไว้ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ครายละเอียดอีกทีหนึ่งตัวนี้จะอยู่อย่างนี้ ตรงนี้ที่เราเปิดไว้ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราจะเอาเขาเก็บไว้ข้างในอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะล็อกกับตัวกางเกง ล็อกกับตัวกางเกงประมาณนี้ อ่าไอ้ตรงนี้ก็จะโดนกดไว้เห็นไหมครับ พอไอ้ตัวนี้ก็จะมาเป็นชิ้นนี้ วิธีการติดเราเห็นแล้วเมื่อวานนี้เนาะ อันนี้เราดูวิธีการเริ่มทำ โอเคครับฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ ขอบคุณครับที่ติดตามเดี๋ยวมีคลิปดีๆเดี๋ยวลงให้ชมเรื่อยๆขอบคุณครับ